ถามนิดนึง
ครับ
ที่เรียนจบออกมา graphic designer สักประมาณ สามสี่ ปี แล้วก็
อ่าฮะ
ตัดสินใจออกมาเพราะว่ามีปัญหาเรื่องว่าการทำงานเนี่ย
อ่าฮะ อือฮึ
ออกมาตัดสินใจเป็นนักนักมายากลออก หลังจากนั้นเนี่ยมันมันผ่านมานานแล้วแค่ไหนเพราะเรายังไม่รู้เลยว่าคุณ
อ่าฮะ
คุณอยู่ในวงการนี้นานแค่ไหนละ
หลังจากนั้นคือผ่านมาห้าปีครับ
ผ่านมาห้าปีถึงวันนี้
ใช่ครับ
ห้าปีถือว่าน้อยนะในในความคิดผมที่ฝึกกลระดับนี้ได้เนี่ยเป็น
อืมครับ ครับ
อ่าฮะ
แล้วมันเห็นใกล้ๆด้วยนะเออ
มายากล เออแล้วก็หลังจาก อ่ะแล้วเนี่ยคุณเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพและสามารถทำรายได้เลี้ยงตัวเองเนี่ยตอนปีที่เท่าไหร่
มีเล็กๆน้อยๆมาก่อนตั้งแต่ปีแรกแล้วครับปีแรก
รายได้ของนักมายากล
ครับ
มาจากอะไรเป็นหลักการโชว์ตัวหรือว่าค่าโฆษณาในคลิปหรือว่าในรายการหรือว่าอะไร
อืม
ก็นำมาจากการโชว์อย่างเดียวโชว์แบบตามอีเวนต์ตามโรงแรมอะไรเงี้ยครับ
อ่ารายได้หลักนั้น
ในตอนนั้นเหรอฮะ
ในตอนนี้ด้วยครับ
ตอนนี้ด้วย
อ่
ใช่
เป็นหลักเลย
า
ใช่ครับเป็นหลัก
แปลว่าใน YouTube หรือว่าอะไรที่เป็นคลิปวิดีโอที่คุณทำมาเนี่ยมันเหมือนเป็นช่องทางโปรโมทอย่างหนึ่งเท่านั้นเองถูกไหม
ใช่ครับเป็นช่องทางโปรโมทแล้วก็มีรายได้แบบนิดหน่อยหน่อยๆเป็นรายได้เสริมมากกว่า
อ่า
ผมเรียกว่ารายได้เสริมแล้วกัน
แต่โฆษณาเข้าไหมมี
โฆษณาก็มีบ้างบางช่วงที่มาเข้ามา
สงสัยเป็นเหมือนพวกดาราสิก็คือไปแสดงหนังค่าตัวตอนละไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าเพื่อได้
เนาะเนาะเนาะ เออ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 
ได้มีคนไปออกงานอีเวนต์อะไรแบบเนี้ยลักษณะงานเป็นยังไงผมอยากรู้
ได้อย่างอื่น อืม
งานแบบชิวๆคือแบบ walk around คือเดินไปเล่นตามโต๊ะอาหาร
อืม
ครับ
ครับ
ในงานปาร์ตี้นู่นนี่นั่นก็ไม่มีอะไรมากแค่เดินไปเล่นตามโต๊ะเฉยๆ
อืมอืม
อ่าฮะกับแขกแล้วก็มีแบบว่าเล่นบนเวที เออผมออกแบบโชว์ให้กับเข้าคอนเซ็ปต์ของงานด้วยบางงานก็จะ request มาว่าเฮ้ยคุณ เล่นเกี่ยวกับสินค้าของเราให้หน่อยสิ
อืมอยากได้แบบนี้อืม
อยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เปิดตัวผู้บริหารให้ผมหน่อย
อ่า
ก็ลองต้องไปคิดมาว่า
แต่เอาในแบบของคุณนะอ๋อได้ครับผมก็ไปคิดของผมมา
อืมอืมแสดงว่ามันคล้ายๆนั่นไงก็คือเหมือนกับดาราไปทำมามันมี tie-in อะไรเข้ามาสามารถทำสินค้าได้ยกตัวอย่างเช่นมีเปิดตัวโทรศัพท์มือถือก็เอามือถือไปเล่น
ครับ ครับครับ
ใช่ครับ
เป็นกล trick อะไรบางอย่างได้เหมือนกัน
อ่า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 
ใช่
อืม
ก็ตามสั่งได้เหมือนกันนะ
อืม
อ่าฮะ
แบบนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับตามสั่งได้ครับ
ผ่านมาห้าปีเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพเป็นนักมายากลได้ ได้เต็มตัวหรือยัง
ก็เต็มตัวครับแต่ยังไม่พอใจ
ยังไม่พอใจ
ระดับไหนที่คุณคิดว่ามันประสบความสำเร็จแล้วและพอใจแล้ว
จะไป เอารางวัลที่ต่างประเทศกลับมา
อาที่เวลาแข่งขันอะไรต่างๆ
อืม่
ใช่
สองพันสิบเจ็ด
อืม
สองพันสิบแปดและปีนี้อีกไหมฮะ
ก็มีแววว่าจะไปครับ
สองพันสิบเก้าอ่า
ถึงเวลาที่มายากลต่อไปหรือยัง
ครับ ครับ
วันนี้คุณเตรียมมากี่อันเนี่ย
อ๋อสาม
เหรออ่าอ่ารายการที่สองก่อน
เออ อ่ะมา อยากจะดูแล้ว
เอามา
อ่าตอนนี้
ผมว่าชอบตอนนี้แหละ
คุณคุณคุณเป็นผู้เข้าร่วมไหม
ไม่เป็นไรให้พี่เพชรเลยผมจะจับสังเกตเขา
เหรอเหรอเหรอ
เฮ้ยสองคนเลยครับ
อ่ะให้เล่นสองคนเลยละฮะ
สองคนเลย
ใช่
อ่าอันนี้มีอุปกรณ์นิดนึง
อันนี้เป็นลูกเต๋าพี่ลองทายดูก่อน
ครับ
ลองทอยดูก่อนครับ
ก็ปกติอย่างนี้ใช่ไหมให้เช็คว่าเออมันหนักอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ ได้ครับลองได้
อ่ามันใสด้วยคุณผู้ชม อ่าไม่มีอะไรแฝงอยู่ข้างในนั้น
ไม่มีอะไรนะ
อ่าพี่เพชรดูครับ
อ่า
ไม่มีนะครับ
ปกติปกติเป็นมันเป็นลักษณะลูกเต๋าพลาสติกนั่นแหละ
อ่าใช่กับกล่องเปล่าๆนะ
อ่า
อือฮึเดี๋ยวผมใช้พี่เพชรครับ
ซาวมาละซาวมาละ
เขย่า ลูกเต๋าอันนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจ
คุณจะใส่เข้ามาในกล่องนี้ถูกไหมอ่า
ใช่ ที่ผมใส่ไปเนี่ยเพราะจะได้มีใครเห็น
อ่าโอเคอ่า
ดีกว่า แต่ผมยังไม่ให้พี่เขย่านะ
อ่า
รอผมบอกก่อนถือไว้ก่อนครับจากนั้นครับผมจะให้พี่ครับ
ครับ
ลองคิดดูว่า ถ้าพี่เพชรเขย่าลูกเต๋าพี่เพชรจะได้แต้มอะไรให้คิดไว้ในใจก่อน
โอเค
คิดไว้ในใจเลยเหรอ
คิดไว้ในใจยัง
คิดแล้วฮะ
คงไม่ใช่เลขสามใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ต้องหลอกถามผม
ผมไม่ได้หลอกถามผมจะให้พี่ครับ
ครับ
เขียนเลขที่พี่คิดไว้ในใจอ่ะ
เป็นเลขเหรอฮะโอเค
ลงบน ลงบนกระดาษตรงนี้นะ
โอเค
ผมว่ามันจะไม่ใช่
คนเดียวนะครับคนเดียวนะครับ
โอเคโอเค
ไม่ใช่มายากลแล้วนะนี่มันแบบ
อย่าให้ อย่าให้ใครเห็นเลยครับ
โอเค
ว่า
อย่าให้ใครเห็นเลยนะครับ
ไม่ให้เห็นไม่ให้เห็นเลย
คนเดียวครับ
ไม่ให้เห็นครับ
อ่าผมไม่ดูด้วยนะคุณผู้ชมผมไม่ดูด้วยผมเตรียมเขย่าอย่างเดียวผมเตรียมเขย่าอย่างเดียว
มีผมเห็นคนเดียว
ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
โอเคครับ
เพราะว่าทุกคนจะได้รู้ว่าตอนสุดท้าย
แล้วเอาไปเลยนะฮะ
ฉีกไปหน้าไปเลยครับ
ดึงออกไปเลยนะฮะ
เอาไปเลยครับ พับใส่กระเป๋าเก็บไว้เลยครับ
โอเค <laughs> เอาคืนนะฮะคืนนะฮะใส่กระเป๋านะฮะใส่กระเป๋านะฮะใส่กระเป๋าแล้ว
เรียบ ได้เลยครับ
โอเคครับ
เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยครับ
ทีนี้ผมก็จะลองถ่ายดูบ้าง
อ่า
ผมว่าน่าจะ ชัวร์
อ่า
ไม่
จะทายถูกหรือเปล่า
ต่อต่อให้เขารู้เบอร์คุณเนี่ยนะ
อ่า
มันก็ยากที่จะสั่งให้ในมือผมออกเป็นอะไรถูกไหม
ที่จะตรงกันอืม
ชัวร์
อ่าถ้าถ้าเราคิดว่าเขาจะสามารถใช้อะไรที่รู้เบอร์คุณเนี่ยแต่การสั่งให้ลูกหลานในมือผมเป็นเบอร์นั้นเนี่ย
ครับ มันตรงกันอืม
ผมจะตื่นเต้นนะแต่
อ่าหนีบไปด้วยหนีบไปด้วย
ไม่รู้เขาจะทำได้
เห็นกันชัดๆคุณพี่ครับเขย่าเลย
ครับ
จนกว่าคุณพี่จะพอใจ
เลยครับสิบนาทีพี่เบน พูดเล่นพูดเล่น
นี่ คุณผู้ชมผมเขย่าแล้วนะ
เรียบร้อยยัง
อ่ะ
เรียบร้อยยัง
อ่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าผมเปิดมาแล้ว
ครับ
ผมจะถามคุณพี่หนึ่งคำถาม
อ่า
คุณพี่ไม่ต้องตอบอะไรทั้งสิ้นให้ตอบแค่ใช่หรือไม่ใช่พอ
ครับ ครับครับ
โอเคไหมครับ
ครับ
เรามาดูกันครับว่าคุณพี่จะได้แต้มอะไร อันนี้เลขอะไรครับ
สี่ครับ
อ่าโอเค
สี่แต้ม
เลขสี่ครับ ผมขอถามคุณพี่ว่าเลขสี่เนี่ย ใช่เลขเดียวกันกับที่พี่เขียนในกระดาษหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องปกติมากๆครับที่คุณพี่จะทายผิด
ครับ
อืมแต่ถ้าผมทายผิดไปด้วยเนี่ย มันคงจะเป็นอะไรที่
<laughs>
แย่มาก
เอ้ย
โอ้
ๆอ๋อ
เออเออเอาส
แล้วไม่ใช่แค่
เออ
ิ
นั้นครับผมไม่ได้รู้แค่ของคุณพี่นะ เลขที่คุณพี่เขียน คือเลขอะไรครับ
เลขหกครับ เอ้ย อ้า
เออ
เฮ้ย อ่ะผมโชว์เลยผมโชว์ได้ยังฮะ
ได้เลยครับ
ผมเขียนเลขหกครับ
อ๋อ
เออ เออเออเออเขาทายเราถูกสองคนเลยพี่เอ้ย
จะบอกว่ามา
ของพี่เขย่าของผมเขียน
มายมายากลของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เห็นไหมมันจะมีแบบว่ามีสองสาม
เออ มีอะไรให้เซอร์ไพรส์
สองสาม step อะ
อ่าโอ้โหโอ้โห
ซ้อนกันอยู่
อืม
ผ่านไปสองอันผมชักกลัวมายากลอันที่สามนะอันที่สามเนี่ยมันต้องเขาต้องแบบว่าเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าค่อยๆปล่อยแบบให้มันมี
เออ
peak แต่ละขั้น
ครับ คุณว่าการเล่นมายากลมันมีประโยชน์อะไรกับคุณบ้าง
มายากลทำให้ผมรู้ว่าการพัฒนามันไม่มีที่สิ้นสุด
โอ้โห ตอบดีอ่ะ
ไม่แล้วมายากลเนี่ยผมดูแล้วเป็นนักออกแบบนะ
ใช
นักอ่อกแบบรูปแบบในการทำความ
มันเหมือนสอดคล้องกับสิ่งที่เขา
ตื่นเต้นใช่
เรียนมาด้วยแล้วก็อาชีพก่อนหน้าเขาด้วย
อ่าอ่า สองอันที่ผ่านมาเนี่ยคุณเคยเอาไปเล่นใน อี พี ไหน
ไม่มีครับ
เคยเคยเล่นแล้วยัง
นี่คุณคิดเพื่อรายการผมเลยเหรอเฮ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะอยากดูคนที่สามแล้ว
ไม่มี ได้เลยครับ
โอ้โห
ผมขอบอก
อันนี้มีเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้อง
ทั้งสองคนก่อนว่า ผมจะเปิดรูปในโฟลเดอร์นี้นะฮะ
ครับรูปภาพซึ่งใครก็มีถูกไหมอันเนี้ย
รูปภาพ ใช่มันจะมีทุกเครื่องอยู่แล้ว
เออ
ครับ
แต่ผมบอกก่อนนะว่าโฟลเดอร์นี้นะครับที่ผมจะเปิดเข้าไป
ผมก็มี photo ครับ
อ่า
โอเค
ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณเตรียมทุกอย่างมาในนั้นแล้ว
ถูกต้องครับ
รูปภาพในนั้นอืม
ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่ผมจะมาที่นี่สองวัน ผมได้ถ่ายรูปไว้รูปหนึ่ง
ฮะ
อ่าฮะอ่า
เป็นรูปล่าสุดของโทรศัพท์เครื่องนี้ สองวันที่แล้วนะครับ
ครับครับ
ผมให้ทั้งสองคนครับ นึกถึงตัวเลข หนึ่งถึงเก้า
ฮะ
คนละสองตัว
ครับ
นึกเลยครับ
ผมนึกแล้ว
เรียบร้อยนะครับ
อ่าฮะ
ครับ
พี่จะเลขอะไรจริงๆเหรอ ดีมาก
แหม อ่านใจพี่ได้เลยเนี่ย
ส่วนของพี่
ครับ
ไม่เปลี่ยนสักตัวเลยเหรอครับ
โอ้โหเอาผมเปลี่ยนก็ได้ให้เปลี่ยนได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอเคอ่ะเปลี่ยน
เยี่ยมมาก
<laughs>
เลขนั้นแหละครับดีแล้ว
โอเคครับ
เลขอะไรครับพูดมาได้เลย
พูดได้เลยเหรอ
พูดได้เลยครับ
หกเก้า
หกเก้า
เอ้ย <laughs> ผมก็หกเก้า
จริงอ่ะ
หก หกเก้าหกเก้า
จริง แต่ว่าตอนแต่แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้ว
อ่าฮะ
เออ
เป็นเลขอะไรดีครับ
เป็นห้าเก้า
หกเก้ากับห้าเก้า
ครับ
ผมขออนุญาตเขียนไว้ก่อนนะ
ก็เมื่อกี้คุณเดียวบอกให้ผมเปลี่ยนสักตัวหนึ่ง
ถูกต้องหกเก้าใช่ไหมครับ หก
ทำไมตรงกันน่ะ
เก้ากับห้าเก้า
ห้าเก้าครับ
คุณพี่ถือไว้เลยครับอันนี้เป็นตัวเลขที่ทั้งสองคน
ครับคิดขึ้นมาเองในใจ
คิดขึ้นมาในใจเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ หกเก้าห้าเก้า
พี่เพชรหกเก้า ของผมห้าเก้า
ยืนยันกับทุกคนนิดหนึ่งว่าเราไม่มีการคุยมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
สาบานไม่ต้องยืนยันสาบานเลย
ผมเพิ่งรู้จักเอง
ใช่
เราเพิ่งคุยกันเมื่อกี้เลยสดๆเลยใช่ไหมครับผมไม่มีการถามก่อนใช่ไหมว่าคุณพี่ชอบเลขอะไรหลังไมค์ไม่มีนะ
ถูกต้องถูกต้อง ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะครับ หกเก้าห้าเก้า
<laughs> คุณกำลังจะเปิดโฟลเดอร์ที่คุณบอกผม
รูปภาพนะตรงนี้นะ
ครับ
เห็นนะครับ นี่นะครับ ทุกคนเห็นรูปตรงนี้ไหมครับ
ฮะ
มันจะมีอยู่รูปเดียวใช่ไหมครับที่มือ
ครับรูปสุดท้าย
ที่นิ้วโป้งผมกดไว้อยู่
ครับ
หกเก้าห้าเก้า
บ้านะ <laughs> อะไร
หกเก้าห้าเก้า
ไอ้อึ้งมาก
และเป็นแค่รูปเดียวครับไม่มีรูปอื่นแล้วครับไม่มีรูปอื่นแล้วมีแค่รูปนี้รูปเดียวครับ
แล้วถือด้วย
หกเก้าห้าเก้า
<laughs>
โอ้
เอ้ยช็อกมาก
เมื่อกี้ดูดูไม่ทันนะกำลังสงสัยว่าเขาให้มีคนถ่ายรูปแล้วก็เอาลงในมือถือเปล่า
ไม่รู้เขาบอกเขาถ่ายมาสองวันแล้วอ่ะพี่เพชร
เออ
มีรูปเดียวนะครับ และไม่มีใครรู้จักผมเลยนอกจากทีมงานถูก
ไอ
อันนี้อันนี้เก่งคือเขาอะใช้เทคโนโลยีมาด้วยเออ
ไหม
ไม่แล้วเขาบอกให้ผมเปลี่ยนด้วยอ่ะ
เออ
เพราะว่าตอนแรกมันตรงกันอ่ะหกเก้าหกเก้าอ่ะ
ไม่แล้วก็ผมจะบอกว่านะ ก็คือมัน มันไม่ได้เออไม่ได้ถ่าย
เออ อ่ะเอาเป็นว่าไม่คิดดีกว่าปวดหัวมาก
อ่าไม่คิดไม่คิด
นะฮะเอาอย่างนี้ ตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยก็คงจะเซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกับเราแล้วก็อยากที่จะติดต่องานอยากที่จะสปอนเซอร์เข้าแน่ๆเลยให้ฝากเลยครับช่องทางการติดต่อยังไงบ้าง
ครับผมก็
ครับ
search เข้าไปใน YouTube ได้เลยครับ C H I C M A G I C Chic Magic หรือว่าแฟนเพจก็ได้ครับ Chic Magic มายากลแนวหน้าของเมืองไทยหรือว่าจะเบอร์ติดต่อผมก็ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด ครับผม
อ่าให้ฝากอะไรถึงน้องๆหรือว่าคุณผู้ชมที่สนใจการที่จะเป็นนักมายากลแบบนี้ต้องเริ่มจากตรงไหนแล้วต้องทำยังไงถึงจะเก่งแบบคุณเดียวได้ครับ
อ่าก็ขอพูดแบบรวมๆทุกอาชีพเลยแล้วกันก็อยากให้ทุกๆคนครับจริงจังกับสิ่งที่ชอบให้ถึงที่สุดครับเพราะถ้าเราจริงจังกับมันมากพอเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก
อืม
และที่สำคัญอย่าเป็นเหมือนใครเพราะว่าการเลียนแบบมันไม่เคยทำให้ใครประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง
โอ้โห สุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับขอบคุณมากครับคุณยุทธพงศ์ธนวิเชียรครับที่ให้เกียรติกับพระอาทิตย์ไลฟ์ของเรานะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ